สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Gossip นะครับ รายการกีฬาที่จะนำเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ หรือว่าลืมเลือนไปแล้วจากความทรงจำนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่หลายคนมองว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้น ทั่วล่ากำลังฟื้นคืนรอยยิ้มจากการเปลี่ยนแปลงที่สดใส ภายหลังจากโควิดแก๊งสเตอร์กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ เรื่องดีๆ ความปกติที่โหยหากำลังจะกลับมาครับ อี พี นี้นะครับท้ายเดือนมิถุนายนตรงเข้ากรกฎาคมครับผ่านพ้นครึ่งปีแรกไปแล้วอย่างรวดเร็ว ฟุตบอลจบครบทุกลีก อเมริกันเกมส์ยอดฮิตนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกันฟุตบอลแล้วก็ เอ็น บี เอ ปิดฉากได้แชมป์กันไปแล้ว ก็เปิดทางให้กับโลกลูกสักราชนะครับ ที่ประโคมรายการใหญ่ไว้ให้แฟนๆได้ติดตาม ซึ่งเรตติ้งเนี่ยก็ดีขึ้นเกินคาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนโอเพ่น จนมาถึง French Open นะครับโดยไฮไลท์คือการฉลองชัยแบบไม่มีใครทาบรัศมีของราฟาเอล นาดาลเหมือนภาพนี้ครับ ในเดือนนี้นะครับโลกเทนนิสจะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลดินแดงนะครับมาเป็นสีเขียวขจีอันเป็นอัตลักษณ์ของฤดูกาลคอร์ตหญ้าได้เปิดฉากขึ้นไปแล้วครับ สภาพสนามที่เอื้อให้เทนนิสเกมรุกบอลที่พุ่งฉลับเพิ่มความเร็วของลูกให้สูงลิบปิดเกมเร็วใครที่ชอบเทนนิสเร้าใจพวกประเภท serve and volley ต้องไม่พลาดแล้วครับรับรองสนุกกว่าที่เคยครับ โดยเฉพาะแกรนด์สแลมรายการใหญ่รายการเก่าแก่แสนศักดิ์สิทธิ์มากมายความคลาสสิกต้องไม่พลาดนะครับกับรายการแข่งขันกีฬาเทนนิสที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับวิมเบิลดันเทนนิสระดับแกรนด์สแลมรายการที่สามของปีนะครับ แน่นอนครับวิมเบิลดันเนี่ยมีภาพที่คุ้นตามมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมเทนนิสพวกเกมเร็วจบสวยฝนตกไหนจะชุดแข่งสีขาวที่ยืนหยัดมานานแล้วนะครับ ภาพเหล่านั้นกำลังจะกลับมาในเดือนนี้ครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะไปทำความรู้จักแล้วก็รับรู้ถึงตัวตนของศึกวิมเบิลดันนะครับผ่านเรื่องราวแปลกๆนอกสนามแข่งขันในทัวร์นาเมนต์รายการนี้กันเลยครับ สำหรับวิมเบิลดันนะครับถือเป็นเทนนิสรายการที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะครับมีการบันทึกการแข่งขันกันไว้ว่าจัดขึ้นในปีแรกเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไป หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับเล่นกันมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีนะครับณ All England Lawn Tennis Club เขตวิมเบิลดันในลอนดอนนะครับขึ้นชื่ออย่างมากครับในเรื่องของบรรยากาศสนามเซ็นเตอร์คอร์ตซึ่งปัจจุบันนะครับมีการตกแต่งมีการยกระดับมีการขยายสนามให้ใหญ่โตระดับ หนึ่งหมื่นสี่พั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่นั่งนะครับ ซึ่งไซส์ขนาดนี้ครับ ถือว่าเป็นสนามเซ็นเตอร์คอร์ตเป็นสนามเทนนิสเพียวๆ ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ หก ของโลกเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญนะครับเซ็นเตอร์คอร์ตที่นี่เก่าแก่และคลาสสิกมาก คุณอาจจะสงสัยว่ามันเก่าขนาดไหนครับ ก็เก่าขนาดว่าปีนี้เนี่ยทางผู้จัดจะจัดงานฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีของเจ้าเซ็นเตอร์คอร์ตนี่แหละครับ แล้วหวังจะให้สนามแห่งนี้นะครับเป็นไอคอนของโลกเทนนิส เป็นไอคอนของรายการ ยืนหยัดผ่านศตวรรษที่ สอง ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ สาม อย่างงดงามอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าโดนมาเฟียโควิดเล่นงานไป สอง ปี ปี สองพันยี่สิบสอง เลยกะฉลองกันให้หนำใจไปเลยครับ สำหรับเทนนิสวิมเบิลดันนะครับก็เหมือนกับเทนนิสแกรนด์สแลมรายการใหญ่รายการอื่นๆ นั่นก็คือว่าจะเล่นกันยาวนานแข่งขันถึง สอง สัปดาห์ ดังนั้นหากเราถามหากเราลองให้คุณเดาดูเล่นๆว่า รายการยักษ์ขนาดนี้ที่มีการแข่งขันประเภทเดี่ยวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แมตช์ประเภทคู่อีก หกสิบสี่ แมตช์คู่ผสมอีก สามสิบสอง แมตช์ถ้าเอาทั้งหมดมารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ จะใช้ลูกบอลมากสักเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยนะครับตลอดการแข่งขันในแต่ละแมตช์ลูกเทนนิสที่ใช้ตีสลับหมุนเวียนกันไปในวิมเบิลดันรายการนี้นะครับจะเปลี่ยนทุกๆเกมที่ เจ็ด และไม่เกินเกมที่ เก้า นะครับเพราะอะไรเพราะว่าพวกเขาจะต้องการให้ลูกเทนนิสที่ใช้เนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับก่อให้เกิดผลการแข่งขันที่ดีที่สุดครับจากการประเมินกันในแต่ละปีนะครับวิมเบิลดันเนี่ยจะใช้ลูกเทนนิสไปไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ลูกนะครับขึ้นอยู่กับว่าแต่ละปีจะมีเกมมากน้อยขนาดไหนและแต่ละเกมจะยาวขนาดไหนนะครับแต่ละแมตช์ว่ากันแบบนั้น เมื่อปลดระวางลูกบอลเหล่านั้นแล้วเนี่ยนะครับจะถูกนำไปเก็บไว้ในคอนเทนเนอร์แช่เย็นเอาไว้เลยครับก่อนจะนำถูกออกขายในราคาเบาๆครับเป็นของที่ระลึกชั้นเยี่ยม สาม ลูก สอง ปอนด์ห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นสินค้าขายดีสำหรับแฟนๆเทนนิสที่ไปเยือนวิมเบิลดันเลยนะครับไม่ต่างอะไรจากของที่ระลึกอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าขนหนูนะครับผ้าเช็ดตัวเสื้อหรือว่าของกินอย่างเจ้าโยเกิร์ตราสตรอเบอรี่นั่นเองครับ นอกจากเซ็นเตอร์คอร์ตของวิมเบิลดันจะมากมนต์ขลังมากความคลาสสิกนะครับด้วยความเก่าแก่พวกเขาต้อนรับแฟนเทนนิสนับล้านจากทั่วโลกนะครับทว่าการที่มีผู้มาเยือนนับล้านไม่ใช่จะมีเพียงแค่ขาประจำเท่านั้นนะครับไม่ใช่จะมีเพียงแค่แขกผู้ทรงเกียรติแฟนเทนนิสที่เหล่าผู้จัดอ้าแขนต้อนรับทว่าอาคันตุกะไม่พึงประสงค์ก็มีมากเช่นกันนะครับนั่นก็คือเหล่านกพิราบครับที่มาอาศัยเกาะหลังคาเซ็นเตอร์คอร์ตนั่นเองงานนี้เนี่ยต้องเดือดร้อนทางผู้จัดนะครับหาทางแก้หาทางไล่กันไปครับโดยพระเอกที่ใช้ในการไล่ นกพิราบนั่นก็คือเจ้ารูฟัสครับ โดยรูฟัสครับเป็นชื่อของเจ้าเหยี่ยวพันธุ์แฮร์ริส หน้าที่หลักของเจ้ารูฟัสก็คือการไปไล่เจ้านกพิราบที่มาเกาะอยู่บนหลังคานั่นเองนะครับ แต่กระนั้นครับความที่ว่าอายุงานของเจ้ารูฟัสเนี่ยยาวนานอายุก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แถมสนามเนี่ยก็ถูกขยายไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่าหลังจากที่สนามเซ็นเตอร์คอร์ตเนี่ยนะครับขยายใหญ่จนเกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ที่นั่งแล้วเนี่ยเจ้ารูฟัสก็ทำงานเพียงแค่ตัวเดียวไม่ไหวแล้วครับ ทางผู้จัดเลยต้องลดภาระนะครับให้ประจำการเนี่ยช่วงระยะเวลาทำงานสั้นลงนะครับทำเพียงแค่ช่วงเช้ามืดจนถึงสายๆไม่เกินเที่ยง หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้กับพลเหยี่ยวรุ่นน้องออกปฏิบัติงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่แฟนๆเทนนิสวิมเบิลดันจำได้กันเลยนะครับ เป็นอีกขนบที่น่ารักของการแข่งขันรายการนี้ครับ กับมาตรการไล่แขกที่ไม่ได้รับเชิญแบบนี้ครับ ขยับเข้ามาใกล้สนามแข่งขันกันอีกสักนิดนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเราจะไม่ลงไปในเกมนะครับ ภาพจำที่ชัดเจนมากๆของรายการนี้อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเหล่าเด็กเก็บบอลทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับ ตามปกติแล้ววิมเบิลดันหนึ่งปีจะใช้เด็กเก็บบอลหรือที่เราเรียกกันว่า บี บี จี ซึ่งย่อมาจาก Ball Girl and Ball Boy นะครับ ก็ทั้งหมดที่จะใช้หมุนเวียนสลับกันเนี่ยนะครับ สองร้อยห้าสิบ คนครับ คัดเลือกจาก ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนใกล้สนามนะครับ อายุเฉลี่ยประมาณ สิบห้า ปีครับ ก็ถือว่ากำลังเป็นวัยรุ่นแต่ก็ยังไม่แก่เดียงสาสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็จะมีอากัปกิริยาน่ารักน่ารักเขินอายกันอยู่บ่อยๆ เวลาที่พวกเขาพลาดไปนะครับ แต่แน่นอนครับว่างานแบบนี้งานใหญ่ขนาดนี้กว่าที่ใครสักคนหนึ่งจะเข้ามามีส่วนร่วมได้ ต้องผ่านการทดสอบเยอะมากๆนะครับ เช่นกันครับเด็กเก็บบอลก็ต้องผ่านเหมือนกันนะครับ พวกเขาและเธอครับจะต้องผ่านการอบรมขั้นตอนการเก็บลูกระหว่างเกม ใครจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ มีทั้งหน้าที่หลักหน้าที่รอง เด็กเก็บบอลในขณะที่เก็บบอลจะวิ่งไปที่ไหนส่งบอลไปที่ใครนะครับ ต้องทำสัญญาณแบบไหนกับแฟนๆบ้างนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากเก็บบอลแล้วยังต้องมีหน้าที่อะไรอีก ต้องมีการฝึกอบรมกันนะครับ การคัดเลือกจะทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เข้าฝึกซ้อมอย่างเข้มงวดสัปดาห์ละสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะทั้งแม่นยำเป็นระเบียบและรวดเร็วนะครับ หากไม่ผ่านมาตรฐานวิมเบิลดันอย่าหวังจะได้เข้าร่วมเลยนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า บี บี จี มีความสำคัญอย่างมากนะครับ ดูได้จากช่วงจบทัวร์นาเมนต์นะครับในการรับแชมป์ของแต่ละประเภท ทั้งประธานที่กล่าวในพิธีปิดนะครับ แชมป์เองในแต่ละประเภท จะกล่าวขอบคุณน้องๆเหล่านี้เสมอนะครับ จนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วล่ะครับ สุดท้ายกับคำถามข้อสงสัยสุดคลาสสิกเกี่ยวกับวิมเบิลดันนะครับทำไมกันหนอกีฬาที่เล่นกันกลางแจ้งอย่างเทนนิสแถมเป็นกีฬาประเภทที่เล่นกันอย่างยาวนานกว่าจะรู้ผลแพ้ชนะเป็นกีฬาที่ใช้คำว่าล้มลุกคลุกคลานได้เลยนะครับทำไมการแข่งขันเทนนิสรายการนี้ยังบังคับให้ใส่ชุดขาวสะอาดตาดูแล้วไม่ functional สักเท่าไหร่นะครับขณะที่รายการอื่นเขาก็เปิดโอกาสให้ใส่สารพัดสีสะใจแฟนๆเทนนิสไปหมดแล้วแน่นอนนะครับเรื่องนี้มีเหตุผลประกอบนะครับซึ่งเราจะต้องไปหาคำตอบให้คุณอยู่แล้วโดยการนั่ง time machine ครับย้อนกลับไปถึงสาเหตุนะครับว่าทำไมวิมเบิลดันถึงให้ใส่ชุดขาวเราต้องย้อนไปถึงช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เลยนะครับซึ่งเทนนิสมีสถานะเป็นกีฬาสังคมครับเป็นกีฬาของชนชั้นสูงพวกไฮโซเรารวมไปทั้งเชื้อพระวงศ์ของอังกฤษเลยครับใช้กีฬาประเภทนี้ในการพบปะพูดคุยกันเรื่องต่างๆนะครับบางคนก็มาคุย business กันในกีฬาชนิดนี้คุยกันที่สนามเทนนิสนะครับซึ่งก็เป็นสถานที่สาธารณะแน่นอนว่าภาพลักษณ์นะครับคือสิ่งที่พวกเขาระมัดระวังอย่างยิ่งครับแต่ระวังขนาดไหนมันก็สู้ธรรมชาติไม่ได้นะครับ เพราะว่ายิ่งออกกำลังก็ต้องมีเหงื่อมีเหงื่อเยอะก็มีกลิ่นยิ่งเล่นนานเหงื่อก็ออกมากสิ่งที่ทิ้งไว้นั่นก็คือคราบไคลไม่พึงประสงค์นะครับบ้านเราเรียกกันว่าขี้เกลือครับที่อยู่บนชุดที่สวมใส่นั่นคือของไม่ปรารถนาเลยนะครับด้วยเหตุนี้ครับผู้คนในสมัยนั้นจึงพยายามเลือกสีชุดให้ช่วยซ่อนคราบเหงื่อใครให้ดีที่สุดนั่นก็คือสีขาวครับเพราะว่าเป็นสีเข้มเนี่ยรับรองขี้เกลือขึ้นชัดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือสาเหตุนี่คือค่านิยมในช่วงเริ่มต้นของศึกเทนนิสนะครับมาตรฐานการตีเทนนิสสมัยก่อนก็ใส่ชุดขาวกันไปด้วยเหตุผลแบบนี้แต่ทว่ามีการบันทึกเอาไว้นะครับว่าวิมเบิลดันใส่เจ้าเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นกฎกติกาครั้งแรกก็ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยแกรนด์สแลมหลายรายการก็ทำแบบนี้เช่นกันนะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น ยู เอส Open แต่ว่าทำได้ไม่นานนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ยกเลิกกันไปนะครับสวนทางกับวิมเบิลดันนะครับที่ยึดมั่นแนวทางนี้แถมยังปรับปรุงกฎกติกาอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับครั้งล่าสุดที่มีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนที่มีการแก้กติกาเรื่องของชุดแต่งกายสีขาวนี่นะครับก็คือปี สองพันสิบสี่ ความชัดเจนระบุเอาไว้ครับว่านักกีฬาต้องใส่ชุดสีขาวทุกชิ้นตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะครับขาวคือขาว off-white ขาวหม่นหม่นออกครีมไม่ได้นะครับห้ามเลยครับไม่มีอนุโลมนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดวอร์มหรือว่าชุดซ้อมก็ไม่เว้นครับที่สำคัญไม่ได้เขียนมาเล่นๆไม่ได้เขียนมาขู่ครับเพราะว่าทางรายการเอาจริงมากครับกรณีคลาสสิกที่ยังติดตาแฟนๆอยู่ก็คงจะต้องย้อนกลับไปปี สอง พันสิบสาม นะครับ ชุดของโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับ นักเทนนิสที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของรายการนี้ โดนกฎดังกล่าวเล่นงานครับ เพียงเพราะว่ารองเท้าของโรเจอร์เฟเดอเรอร์เนี่ยมีสีส้มอยู่ที่พื้นครับ นั่นแหละครับเป็นสาเหตุหลักเลยที่เขาโดนดุโดนเล่นงานนะครับ ทางผู้จัดเนี่ยปล่อยให้ใช้ไปได้หนึ่งแมตช์ถ้วนครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นสีสันสีส้มดังกล่าวของเฟเดอเรอร์จากรองเท้าอีกเลยครับ แน่นอนนะครับว่าเรื่องแบบนี้นักกีฬาเนี่ยที่ดูจะมีอารมณ์ศิลปินก็ไม่พอใจกฎนี้สักเท่าไหร่นะครับ เหตุผลหลักๆก็คือจะอะไรกันนักหนาครับ นักกีฬาแถวหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาร์ติน่า นาฟาติโลวาหรือว่าอันเดร อากาซี่เนี่ยก็เคยบ่นออกมาดังๆนะครับ แสดงความไม่พอใจ รายหลังอย่างอากาซี่เนี่ยถึงขนาดไม่ยอมเข้าร่วมการแข่งขันเลยนะครับ เพราะว่ารับไม่ได้ครับ มันขัดอกขัดใจนะครับ ที่สำคัญขัดต่อภาพลักษณ์ไอ้หนุ่มบลูยีนส์ของเขาในช่วงเวลานั้นอีกด้วย แต่จะถามว่าสุดท้ายใครชนะนั่นแหละครับ ไม่น่าถามเลยครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันสิครับจะใครซะอีก แม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากขนาดไหน ไม่ว่าจะมีการหยิบยกเรื่องสิทธิเสรีภาพอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนำมาพยายามที่จะขัดแย้งทำให้เปิดช่องว่างทำให้มีการปรับเปลี่ยนกฎเรื่องนี้หน่อยได้ไหม แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เรียกได้ว่าไม่อยากทำตามก็อย่ามาเล่นอะไรกันแบบนั้นเลยนะครับสำหรับเทนนิสวิมเบิลดันแต่ก็จากจุดเริ่มต้นเรื่องของภาพลักษณ์นะครับ จนมาถึงเป็นกฎกติกาที่ชัดเจน เรื่องดังกล่าวก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนของศึกเทนนิสวิมเบิลดันไปแล้วล่ะครับ เรียกได้ว่าน่าจะชัดเจนที่สุดด้วยซ้ำไป ถึงขนาดที่ว่าหากมีใครถามว่าปีนี้ปีนี้ใครที่ได้แชมป์คงจำไม่ค่อยได้หรอกครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จำกันได้แน่ๆพูดกันได้เป็นมุกตลกก็คือไอ้คนที่ได้แชมป์น่ะใส่เสื้อขาวครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Sport Gossip ใน อี พี นี้นะครับ